เผยความรวยแพรวธิดาเสียงวิหค ซึ่งหลังจากที่ทางด้านยูกิเพ็ญพกานางเอกหมอลำประกาศออกจากคณะหมอลำเสียงวิหคเพราะเจอปัญหาที่สะสมมานานทางด้านนกพงศกรพระเอกหมอลำเสียงวิหคซึ่งเสียน้ำตาให้กับนางเอกยูกิประกาศขอลงเวทีกระทันหันก่อนไปซบค่ายไหทองคำทำเซอร์ไพรส์เปิดตัวนางเอกคนใหม่คือแพรวธิดาหมอลำสาวหล่อที่กำลังมาแรงโดยเพจข่าวลูกทุ่งเพจหนึ่งได้มีการเปิดเผยว่านกพงศกรประกาศด้วยว่านี่ไม่ใช่คู่จิ้นไม่ใช่คู่จริงแต่คือคู่พระนางแห่งเสียงวิหคนกพงศกรฝากนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหคจากนี้หนูไม่ต้องยึดติดกับบทที่ได้รับไม่ต้องยึดติดกับดราม่าที่ได้เจอขอให้หนูยึดติดตัวตนความเป็นหนูแพรวธิดาสาวหล่อคนเดิมและล่าสุดทางด้านนกพงศกรหัวหน้าคณะหมอลำเสียงวิหคนั้นก็เผยกระแสตอบรับนางเอกคนใหม่นั้นดีมากหลังจากที่มาแทนยูกิก็ดีเกินคาดโดยระบุว่าเป็นนางเอกเต็มตัวความปังก็มาทันทีกระแสหน้าเวทีคือดีมากยอดไลค์ยอดติดตามขึ้นแบบเร็วโอ้ยอ้ายประทับใจบักน้องของอ้ายคนเว้าหลายคักทอมกับกระเทยลำคู่กันซุมเหยียบเพศปล่อยเขาไปเฮาโฟกัสงานบอดตอบโต้อีอย่างทั้งนั้นจ้าอย่างไรก็ดีค่ะแม้จะเพิ่งขึ้นแท่นนางเอกแต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านแพรวธิดานั้นเงินพวงมาลัยเต็มคอไม่ธรรมดาซึ่งใครที่ชื่นชอบและอยากติดตามสาวคนนี้ก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Facebook ส่วนตัวของเธอได้เลยค่ะ